เชิญเที่ยวงานปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดทะเลเพลาะตำบลหนองขามอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีเริ่มงาน 27 ธันวาคม ปี 66 ถึง 5 มกราคม ปี 67 กองทัพมหรสพและการละเล่นเต็มบริเวณงานชมฟรีภาพยนตร์จากนันทิการภาพยนตร์กลางวัน 27 ธันวาคมพิธีเปิดงานตระการใจไปกับทีมร่มบินบินโชว์และโปรยข้าวตอกดอกไม้กลางคืนชมการจุดพลุแสงสีฉลองวันเปิดงานโตจากนั้นมาสนุกสนานกับรำวงชาวบ้านออดโฟเอสเต็มวง 28 ธันวาคมเทอร์โบแบน 29 ธันวาคมก๊อปปี้โชว์แจ็คโป่งหินเหล็กดัด 30 ธันวาคมลิเกอดิเทพฟ้ารุ่งและคอนเสิร์ตเลิศคันไทย 31 ธันวาคมปังปอนมิวสิกปะทะลูกตาลชนทิชา 1 มกราคมคอนเสิร์ตวงซีดแบนและแมงปอชนทิชา 2 มกราคมคอนเสิร์ตโจ๊กสีสวัสดิ์และแพรวาพัชรี 3 มกราคมสุดมันกับวง TN ชัยนาท 4 มกราคมคืนสำคัญวันสุดท้ายสนุกกับออดโฟเอสเต็มวง 5 มกราคมตัดหวายลูกนิมิตเวลา 15:09 น.เช้า 6 มกราคมบวชนาคหมู่ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพมีดตัดหวายติดต่อสั่งจองได้ที่ 080-851-8498 และ 098-310-9053 จองร้านค้าติดต่อคุณตู่ 089-080-5770 คุณหนุ่ย 081-006-7426 นอกจากนี้ทางวัดได้ออกบอกกองบุญพระป่าสามัคคีโดยทางวัดจะไม่มีการส่งคนออกจัดเก็บใดๆทั้งสิ้นขอให้ท่านนำกองบุญต่างๆมาด้วยตัวเองเพื่อป้องกันมิจฉาชีพ